ชัดเจน นะครับลองดูครับแต่สำคัญนิดหนึ่งนะครับฝากนิดหนึ่ง อะไรก็ช่างเถอะใน6-7ตัวนี้
ค่ะ
ลองศึกษา วัฒนธรรมองค์กรเราก่อนนะ
คุณกรุณาที่จะ
บางครั้งอาจไม่ศึกษาเลยบางครั้งโอ้โหจะมาเป็นอย่างนี้เลยจะมาทดลองเลยคนเรายังไม่กล้าพูดเลย
ปรับปรุง
แสดงความเห็นยังไม่กล้าแสดงเลย
และรวม
ตรงนี้สำคัญนะครับลองดูก่อนนะลองดูก่อนแต่ที่น่าจะทำได้เลยเนี่ยผมเรียนเลยฮะอันนี้
ได้สะดวก
คุยกันกลุ่มย่อย
โดยการ
เพื่อจะได้วิเคราะห์ได้ว่าคนในองค์กรเราเป็นอย่างไร
ต่อ
ทั้งระดับบนสุดนะฮะ ระดับหัวหน้างานระดับจัดการหัวหน้างานระดับพนักงาน นะครับจนถึงผู้ค้า นะครับ
ค่ะ
คณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบการมีประโยชน์มาก
ได้รับประโยชน์
คณะกรรมการ safety ในสถานประกอบการได้มีประโยชน์มาก
และสามารถ
คณะกรรมการธรรมาภิบาลโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐหรือโรงพยาบาลมีประโยชน์มาก
การ
ธรรมาภิบาลคือเอา
และ
องค์กรภาคีภายนอกที่เป็นชุมชนมาร่วมด้วย
ค่ะ
นะครับมีประโยชน์มากเลย
ทุกท่าน
นะครับฟังความคิดเห็นดูวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเขาสักหน่อยนะครับแล้วนะฮะพยายามพูดคุยภาษาง่ายๆนะครับ
นะคะที่ได้ และ
ไม่ต้องไปเอาไทยคำอังกฤษคำหรอกครับผมว่าภาษาไทยเราเนี่ยนะ คุยให้เกิดความกระจ่างคุยให้เกิดความใกล้ชิดให้เกิดความสนิทสนมเขาเรียกว่าถ่ายเลือดออกมาอย่างพรั่งพรูเลยนะครับ
ไปกับการ
2012 กับ 2015 เนี่ยครับผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญ รู้สึกไม่ได้มีอยู่ในเอกสาร
เราและเราจะ
ความทันสมัยทางเหตุการณ์การเตรียมความพร้อมการมีวิสัยทัศน์มองทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตสามารถพัฒนาและเตรียมความพร้อมของคนได้ตรงตามความต้องการที่แท้จริงและเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป 2 ความเป็นมืออาชีพรู้จริงรู้ลึกและรอบรู้ในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องในองค์การ นะฮะรวมทั้งต่างองค์การด้วยทั้งในและนอกประเทศ แค่2ข้อขนาดนั้นนะ ใช่ไหมครับ